เด็ดไปเลย เด็ดไปเลย ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผม เก็บผลผลิตทุก 3 วัน ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ เก็บไว้เดี๋ยวไปทำอ่อมนะครับผม เมนูผู้ไทยนะครับผม แกงอ่อมผักเสี้ยนนะครับผม สวัสดีครับผม บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับผม เช้าวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ แล้วก็ผักมาแนะนำผักที่น่าปลูกอีกหนึ่งชนิดนะครับผมก็คือผักเสี้ยนนะครับผมผักเสี้ยนเห็นไหมครับผักเสี้ยนผักพื้นบ้านของเราทั่วไปนะครับผมปลูกขยายพันธุ์ก็ง่ายนะครับ ออกดอกเรานำเมล็ดมาหว่าน ลงดินรดน้ำเขาก็เกิดแบบนี้เลยครับผม เป็นไงครับผักหน้าบ้านของผม นี่ บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง เห็นไหมครับผักเสี้ยนนะครับผมเต็มเลยครับผม เนี่ยผักเสี้ยนเลยนะครับผมผักที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ ตั้งใจปลูกนะครับ จริงๆก็มันก็หล่นแล้วก็ ปลิวไปนะครับผมเกิดเต็มเลยครับผมตามหน้าบ้านผสมกับผักแป้นผักกุ้ยช่ายของเรานะครับ เช้านี้เราก็จะมา ทำการเก็บผลผลิตครับผม จริงๆก็ เก็บทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ แต่ว่ามันก็ห่างกัน 7 วันนะครับ เราจึงได้ทำการแบ่งลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อลดการเป็นดอกและก็แก่นะครับ ก็เก็บประมาณ 3 วันนะครับ ผมจะเก็บ ทุกวันพุธและวันเสาร์นะครับผมนี่เด็ดไปเลยครับผม ผักเสี้ยนนะครับผม ผักเสี้ยน นำไปดองหรือแกงอ่อมนะครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกแขนงครับผมยิ่งแตกยิ่ง แตกยอดออกมาใหม่นะครับ ดูสิครับ เต็มเลยครับ โอ้โห เยอะมากเช้านี้ เราต้องเก็บถ้าไม่เก็บเขาก็จะ ไม่เป็นดอกไม่เป็น ยอดออกให้เราอีกนะครับ เราต้องขยันเก็บนะครับผม เก็บบ่อยๆก็ได้เยอะครับผม3 วันครั้งครับ แต่ก่อนนี้ เก็บทุกเสาร์อาทิตย์นี้เป็นดอกนะครับผม แต่ตอนนี้เราต้องเก็บ ไป 3 วันนะครับผมเก็บไปเลยนี่ เด็ดไปเลย เด็ดไปเลย เสี้ยนนะครับผม ผักเสี้ยน สวยงาม นี่นะครับ ผลผลิตง่ายๆได้ด้วยตนเองนะครับผม ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับผม เก็บผลผลิตทุก 3 วัน ยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ เก็บไว้เดี๋ยวไปทำอ่อมนะครับผม เมนูผู้ไทยนะครับผม แกงอ่อมผักเสี้ยนนะครับผม แกงอ่อมผักเสี้ยนหรือว่าผักเสี้ยนดองไปทำเป็นผักดองก็ได้นะครับ ได้หนึ่งกำมือแล้วครับผมแป๊บเดียวครับ เก็บไปเลย เด็ดไปเลยนะครับผม ผักเสี้ยนนะครับ เก็บผักเสี้ยนด้วยกันครับผม หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ทานนะครับนำไปแกงอ่อม ขอบอกว่าเมนูนี้อร่อยจริงๆนะครับ ผมก็เพิ่งได้เคยทานที่นี่นะครับ เมนูผู้ไทย ส่วนใหญ่ก็ จะนำไปทำเป็นผักดองนะครับผม ผักเสี้ยนดองนะครับ ไม่ได้ไป ทำเป็น แกงอ่อมหรือ เมนูอื่นเลยนะครับผม มาที่นี่ก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันครับ รับรองว่า ได้ทานแล้วจะติดใจนะครับผม ผมคนหนึ่งเนี่ยแหละครับติดใจเลย อร่อยครับ <laughs> ไม่เคยทานแต่อร่อย ผักเสี้ยนดองนะครับผม เมนูผู้ไทย อุ้ยไม่ใช่ <laughs> แกงอ่อมผักเสี้ยนนะครับผม ต้องลองนะครับ อยากให้ทุกท่านลองดู วิธีทำก็นำไปต้มกับน้ำปลาร้านะครับผมต้มจนเปื่อยนะครับผม ต้มจนเปื่อยแล้วก็มาปรุงตามที่เราต้องการนะครับผม คล้ายๆ เขาเรียกอะไรที่ต้มผักไปเปื่อยรวมกันนะครับ แต่ว่าเราต้ม อันนี้ชนิดเดียวนะครับผม แล้วก็มาปรุงรสชาตินำไปอ่อมตามที่เราต้องการนะครับผม ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนะครับผม ก็ใส่ถุงไว้แบบนี้ จะเต็มแล้วครับจะเต็มถุงแล้ว นี่เก็บแค่ประมาณต้นสองต้นเองนะครับ เหลืออีกเยอะเลยครับผมน่าจะได้เยอะเลยครับเช้านี้ ทุกเช้าเราต้องเก็บนะครับ ถ้าไม่เก็บเขาจะแก่ครับผม <laughs> แก่เราก็จะ เป็นดอกนะครับ ถ้าเป็นดอกมาเราก็จะไม่สามารถนำ มาประกอบอาหารได้ เราต้อง รีบเก็บเอานะครับผม เก็บผลผลิตของเขา ทุกเช้าวันพุธเรามีนัดนะครับผม ต้องเก็บยอด ผักเสี้ยนนะครับ ผักเสี้ยน แกงอ่อมผักเสี้ยน หลายๆท่านงงเลยครับ ผักเสี้ยนไปทำเมนูอย่างอื่นได้ด้วยหรือ <laughs> ได้ครับผมได้ครับ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้จะมาแนะนำวิธีการทำนะครับผม ว่าทำอย่างไร ผัก เสี้ยนดอง ต้องลองนะครับ ต้องลองเมนูนี้ บ้านอยู่ติดถนนนะครับผมอาจจะมีเสียงรถ เยอะหน่อยนะครับ บ้านเราติดถนนเลย แต่เราก็ปลูกไว้สำหรับ ได้ชมได้ทานนะครับหลายๆท่าน ผ่านมา เชื่อไหมครับ ช่วงที่ผมปลูกกะหล่ำปีหรือปลูกสลัด หลายๆคนผ่านมาแวะขอถ่ายรูปด้วยนะครับผมผักที่เราปลูกเนี่ยนะครับผม ถ่ายรูปแล้วก็อุดหนุน ซื้อจากเรานะครับ เพราะว่าเราทำแบบว่าปลอดภัย 100% นะครับผม นี่ครับ บ้านนี้มีรัก ปลูกผัก กินเอง <laughs> ตามป้ายเลยนะครับผม มาเก็บต่อเลยนะครับผมวิธีก็ใช้มือนะครับเด็ดง่ายๆแบบนี้นะครับผม เด็ดเลย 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 เด็ดไปเลยยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นครับผม เด็ดไปเลย ยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยครับแซ่บครับแซ่บ รับประกันแน่นอน ความอร่อย ของเขานะครับ ต้องลองนะครับใครไม่เคยทาน ต้องลองทานครับ <laughs> ผักเสี้ยนดอง แกงอ่อมผักเสี้ยน เก็บไว้ครับใส่ตู้เย็นไว้แล้วก็ไปรวมกัน ที่จะเก็บอีกทีก็คือวันเสาร์นะครับ เราเก็บวันนี้ก่อนนะครับแล้วเก็บอีกทีวันเสาร์นะครับ แล้วค่อยไปรวมกัน ก็จะได้หนึ่งหม้อใหญ่นะครับในการ ไปทำแกงอ่อม โอ้ดูยอดนี้สิครับอวบอันใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ เก็บไว้เก็บไว้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ สวยงามมากเลยครับ เขาก็ได้กินอาหารจากที่เรารดผักแป้นนะครับผม น้ำก็จะไหล ไป ล้นออกกระถางอย่างนี้นะครับก็จะ ผักแป้นก็จะได้รับ อาหารจากเราด้วย จึงทำให้ ผักของเราสวยงามแบบนี้นะครับผม